กดข้ามเวลาอีกแล้ว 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 โอเค ขึ้นไป กดขึ้นไป ขึ้นไป หรือค่อยจะกดอีกแท่งหนึ่ง ขึ้นไป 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 โอเค ขึ้นไป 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 สูงๆ ขึ้นไปสูงๆ ลูก ขึ้นไปสูงๆ มือก็ไม่นิ่ง กล้องก็ใจสั่น มือสั่น ขึ้นไป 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 สวยๆ ขึ้นไปสวยๆ ออเดอร์อีกสอง โอเค ขึ้นไป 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 ลูก ขึ้นไป ขึ้นไป เจ๊กขึ้นไป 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 ขอร้อย โอ้ย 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 SMA 5 แล้ว โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป สวยๆ สวยๆ ขึ้นไปนิดนึง 2 วิ 2 วิ ติ๊ก ติ๊ง เสียงสอน โอเค เกือบไป เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว ทะลุ SMA 5 ลงไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ย ใจสิหลาดสิขูดสิหลุดสิขาด